สวัสดีครับนักเรียน วันนี้พบกับครูภานุวัฒน์นะครับ ในรายวิชาศิลปะนะครับผม ชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะครับ วันนี้นะครับคุณครูภานุวัฒน์นะครับ ก็จะมาสอนเรื่องนะครับ ทัศนศิลป์ในชีวิตประจำวันนะครับ ที่ต่อจากชั่วโมงที่แล้วนะครับผม ตัวชี้วัดนะครับที่นักเรียนจะต้องทราบนะครับ ในหน่วยการเรียนรู้นี้นะครับ ก็คือหนึ่งนะฮะบอกความสำคัญของงาน ทัศนศิลป์นะฮะที่พบเห็นในชีวิตประจำวันนะครับ สองนะครับ อภิปรายนะครับเกี่ยวกับงานทัศนศิลป์นะครับ ประเภทต่างๆนะฮะในท้องถิ่นนะฮะโดยเน้นถึงวิธีการสร้างผลงานและวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้นะครับ นะครับผมผังสาระการเรียนรู้นะครับ ที่คุณครูได้อธิบายไปนะฮะใน คลิปที่แล้วนะครับ ก็คือในเรื่องของ ทัศนศิลป์นะฮะในชีวิตประจำวันนะฮะที่เราเรียนมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็คือในเรื่องของ งานทัศนศิลป์นะฮะในท้องถิ่นที่พบเห็นในชีวิตประจำวันนะครับ ที่เราจะเรียนต่อนะฮะในชั่วโมงนี้นะครับผมยังเป็นในเรื่องเดิมนะครับ ครับผมงานทัศนศิลป์นะฮะในท้องถิ่นนะฮะ ที่พบเห็นในในชีวิตประจำวันนะฮะที่คุณครูก็จะมาทบทวนก่อนนะก็คือ นักเรียนก็อาจจะพบเจอใช่ไหมฮะที่ครูบอกไปว่าเราจะพบเห็น งานทัศนศิลป์ฮะ แบบทั่วไปที่เราเห็นตาม พระพุทธรูปใช่ไหมตามวัดวาอารามต่างๆนะฮะไม่ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปหรือตามวัดหรือเป็นป้ายนิเทศต่างๆนะฮะในโรงเรียนหรือแหล่งการเรียนรู้ต่างๆนะครับผมหรือเป็นเครื่องปั้นดินเผาต่างๆนะครับผมที่วันนี้ครูจะมาสอนก็คือในเรื่องของอ่ะงานปั้นนะครับก็คือเป็นงานปั้นดินเผานะครับผม ครับผมอ่าเรามาดูนะฮะวันนี้คุณครูก็จะมาสอนต่อจาก อ่าคลิปที่แล้วนะครับผมวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของงานปั้นนะครับอ่างานปั้นนี้ฮะจะเป็นงานประติมากรรมนะครับ ประเภทงานปั้นนะฮะ ก็เป็นงานทัศนศิลป์นะฮะประจำท้องถิ่น ที่น่าสนใจเช่นกันนะครับผมยกตัวอย่างเช่นนะครับเครื่องปั้นดินเผานะฮะที่อำเภอบ้านเชียงนะครับ จังหวัด อุดรธานีนะครับผม เป็นเครื่องปั้นดินเผานะฮะที่เก่าแก่นะฮะ ที่มีรูปร่างและรูปทรงสวยงามนะครับผมเป็นศิลปะของสมัยเก่านะครับผมมีการขีดเขียนลวดลายเขียนสีนะครับเป็นลวดลายที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับของ ท้องถิ่นนะครับผมและมีชื่อเสียงที่รู้จักกันนะฮะทั้งในประเทศของเราและก็ต่างประเทศนะครับผม อ่าอันนี้จะเป็นนะครับเป็นรูปตัวอย่างนะครับอ่าที่เป็นรูปเครื่องปั้นดินเผานะฮะของอำเภอบ้านเชียงนะครับจังหวัดอุดรธานีฮะจะอยู่ทางฝั่งซ้ายมือนะครับอ่าที่เป็นคล้ายๆแจกันนะครับผมอ่าที่คุณครูได้ยกตัวอย่างไปเมื่อกี้นะครับส่วนฝั่งขวามือนะครับก็จะเป็นเครื่องปั้นดินเผาที่เกาะเกร็ดนะครับอ่าเกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับที่อยู่ใกล้ๆกรุงเทพเรานะครับผมมีจุดเด่นที่การแกะสลักเนื้อดินฮะอย่างงดงามนะครับผมจะมีลวดลายที่ต่างกันนะฮะขึ้นอยู่กับท้องถิ่นเหมือนกันนะครับผมศิลปะนะฮะที่เขาเอามาใช้ในการ ทำงานปั้นนะฮะ ถ้านักเรียนเนี่ยฮะต้องการฮะเข้าไป ดูหรือไปศึกษาประวัติเพิ่มเติมนะครับนักเรียนเนี่ยสามารถนะฮะเข้าไปดูได้นะครับโดยพิมพ์คำว่า ร้อยเรื่องเมืองไทยนะครับตอนพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติครับบ้านเชียงนะครับผม ครับจากที่เราได้เรียนจบลงแล้วนะครับในเรื่องของการปั้นนะครับ คุณครูก็นะฮะมีการบ้านนะครับให้นักเรียนเนี่ยได้ไปศึกษาประวัติความเป็นมานะฮะของเครื่องปั้นดินเผาอ่าอำเภอเนี่ยฮะบ้านเชียงนะครับผมอ่าอำเภอบ้านเชียงนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับผ่านช่องทาง YouTube นะครับผมพร้อมนะฮะให้นักเรียนเนี่ยถ่ายรูปนะครับ ขณะที่นักเรียนกำลังรับชมนะฮะประวัติความเป็นมานะฮะผ่านทาง YouTube นะครับผมให้ผู้ปกครองถ่ายให้นะครับว่านักเรียนกำลังอ่าเข้ารับชมจริงๆนะครับอ่า โดยการคลิกอ่าที่ ลิงก์นะครับหรือ อ่า พิมพ์คำว่า ร้อยเรื่องเมืองไทยนะครับตอนพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติครับอ่าพิมพ์เข้าไปเลยนะครับ พิมพ์เข้าไปตามนี้นะฮะอ่านักเรียนก็จะเห็นนะฮะอ่า ช่อง YouTube ช่องนี้นะครับผมสามารถเข้าไปดูได้นะอันนี้มันเป็นการสรุปเนื้อหาสั้นๆนะครับไม่ยาวมากแต่ยังมีเนื้อหาที่ยาวมากกว่านี้นะครับนักเรียนสามารถไปดูเพิ่มเติมได้นะครับผมให้นักเรียนลองเข้าไปศึกษานะครับผมอันนี้เป็นการบ้านนะครับ โอเคนะครับวันนี้นะครับคุณครูภานุวัฒน์นะครับก็ได้สอนในเรื่องของการปั้นนะฮะจบลงแล้วนะครับในเรื่องของทัศนศิลป์ในชีวิตประจำวันนะครับจบลงแล้วไว้พบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับ วันนี้คุณครูภานุวัฒน์ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ